สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2566 นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้10ถ้วย The Hermit The Devil The Star Temperance The Fool 6ถ้วย 9เหรียญ The Lovers แล้วก็8เหรียญนะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณมีความสุขมากๆ แล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีมากขึ้นนะคะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างได้รับการยอมรับนะ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ย ไม่ว่าใครจะทำงานหรือว่าทำโปรเจกต์ใดอยู่นะคะ จะได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็จะเป็นที่น่าจับตามองมากๆนะ คุณจะได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงในสายงานที่ทำนะคะ หรือว่าถ้าใครที่กำลังทำอะไรอยู่ ก็จะมีการตกผลึกนะคะ จะคิดออกคิดได้นะ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะค่อนข้างมี passion มีแรงบันดาลใจในการทำงานสูงมากนะ แล้วก็ในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างชิลนะคะ กับในเรื่องของการทำงาน ในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับงานที่มันค่อนข้างตอบโจทย์กับความชอบของเราอยู่แล้ว หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับความสำเร็จได้รับชื่อเสียงกลับมาทำให้ยิ่งมีแรงบันดาลใจในการทำงานที่มันดีมากขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของความรักความเมตตาที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้าเจ้านายเขามีให้เรานะคะ อาจจะด้วยผลงานที่เป็นที่ประจักษ์หรือว่าประสบการณ์ที่เคยสั่งสมมาเนี่ยมันมาออกดอกออกผลให้เราได้เก็บเกี่ยวในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะ มาดูกันเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะว่าในเรื่องของ การทำงานมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง เดือนนี้จะมีความหวังกับอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างได้รับความรักได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนหรือว่าหัวหน้าเจ้านายที่เขาเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะค่อนข้างเข้าตาเขามากเป็นพิเศษนะ หรือว่าถ้าใครที่มีการพูดคุยเจรจาติดต่ออะไรในเรื่องของผลประโยชน์ก็จะมีความสำเร็จมากๆนะคะ แต่ต้องใช้ความรอบคอบด้วยนะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันมี7ดาบขึ้นมาด้วยให้ระมัดระวังคนอาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือว่ากลยุทธ์ใดกับเราก็อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยรวมแล้วการงานในเดือนนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ แต่ว่าอย่าเห็นแก่ประโยชน์ อย่าเห็นแก่ได้มากเกินไปนะ แล้วก็ให้ระมัดระวังคนอาจจะ เข้ามาคดโกงหรือว่าอาจจะใส่ร้ายป้ายสีหรือแม้กระทั่ง ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเราอาจจะเกิดขึ้นได้ ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไปติดต่อเจรจาหรือว่าพูดคุยในเรื่องใดไว้เนี่ย เกณฑ์สำเร็จมันมีสูงก็จริง แต่ก็จะดีมากกว่าถ้าเกิดเรารู้เท่าทันอีกฝ่ายด้วยนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของ การเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ ค่อนข้างราบรื่นในเรื่องของการเงินนะคะ พวกคุณค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง แต่ก็อาจจะใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันนะ หรือถ้าก่อนหน้านี้ใครเคยลงทุนทำอะไรใดๆไว้เนี่ย จะได้รับผลตอบแทนกลับมาในระดับที่พวกคุณค่อนข้างพึงพอใจนะ เดือนนี้การเงินไม่ขี้เหร่นะคะ หรือถ้าใครที่ติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงินจริงๆน่ะ มันจะมีทางแก้ทางออกนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พวกคุณจะเห็นทางออกเสมอนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าใครที่ติดขัดจริงๆ หรืออย่างน้อยๆน่ะ มันจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือเราอยู่ อันนี้ทั้งในเรื่องของการงานการเงินเลยนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอย support เรานะ แล้วก็มาดูกันต่อในเรื่องของ ความรัก ความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้คู่ไหนที่เคยทะเลาะกัน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็มันจะส่งผลไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคู่ไหนที่รักกันดีอยู่แล้วในเดือนนี้จะรักกันดี ขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็คนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะ support แล้วก็ช่วยเหลือเราได้ดีมากๆนะคะในเดือนนี้ ถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหาไม่สบายใจในเรื่องใด ให้ลองปรึกษาคนรักดูนะคะ เขาจะเป็นที่พักพิงแล้วก็เป็นความสุข เป็น passion เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้นะ ส่วนความรักสำหรับคนโสด คนโสดในเดือนนี้จะเป็น ที่น่าจับตามองมากๆนะคะ จะค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็เป็นที่สนใจของคนหมู่มากนะ ในบางคนน่ะถ้าได้มีการเดินทางหรือว่าออกไปท่องเที่ยว มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ แต่ต้องระมัดระวังคนที่เขาอาจจะเข้ามาแล้วก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มัน ค่อนข้างลึกซึ้งที่มันอาจจะดูเร็วไปหน่อยนะ ถ้าใครพร้อมไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่พร้อม อยากให้ระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ แต่ไม่ว่าใดๆก็ตามคนที่เขาเข้ามาในเดือนนี้น่ะจะค่อนข้างเป็นความสุขให้กับเราได้นะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยนะคะ ความรักค่อนข้างเด่นนะ แล้วก็มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังอย่าโหมงานหนักนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะ ดูแล้วในเดือนนี้พวกคุณมีแนวโน้มที่จะโหมงานหนักอยู่นะ ให้พยายาม balance ในเรื่องของการทำงานแล้วก็การพักผ่อนให้ดี เพราะถ้าเกิด balance เรื่องนี้ได้ไม่ดีพอเนี่ย มันอาจจะกระทบกับในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตได้ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้น่ะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้าง happy แล้วก็ค่อนข้างมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ดูว่าต่อไปน่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่คาดหวังแล้วก็สิ่งที่อยากได้เนี่ยดูว่าไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่เราพึงพอใจมากๆ แล้วก็จะมีคนช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมให้เราได้ประสบความสำเร็จได้นะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ